คุณวิระมีปัญหาเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับผม <c oughs> เป็นมานานกี่ปีแล้วครับเออจริงๆแล้วผมเป็นมาตั้งแต่เอ,อ่อยังยังยังไม่ใช่เป็นมะเร็งนะครับเป็นเป็นลิสิดดวงก่อนครับเริ่มต้นเป็นลิสิดดวงเป็นตั้งแต่วัยรุ่นนะรประมาณ20กว่าครับประมาณ20กว่าครับผมเอ,อ่อตอนนั้นสักปีปีไหนดีฮะโอ้ตอนนี้ผมอายุ60ิแล้วครับ60ประมาณ20กว่าก็40ปีที่แล้ว <c oughs> ใช่ครับ อ้าวสี่สิบปีที่แล้วเป็นเริ่มจากที่สีดวงะครับเสร็จแล้วค,คืออยากจะบอกว่าผมเป็นคนพฤติกรรมแบบน้ําไม่ค่อยทานผักไม่ชอบไม่ดื่มน้ําไม่ทานผักก็ค,คือไม่มีไฟเบอร์ที่เป็นกากอาหารเนื้อสัตว์อย่างเดียวครับ uh huh. ทานนทานเนื้อสัตว์แต่แต่ผมจะไม่ทานสัตว์ใหญ่นะพฤติกรรมบริโภคเป็นยังไงฮะก็อย่างที่ว่าก็คือว่าทานน้าน้อยแล้วก็ผักไม่ค่อยทานการขับถ่ายกา,ก,การขับถ่ายก็ทําให้เป็น กี่วันกิซิโด<า>จำได้ไหมตอนนั้นออตอนนั้นผมทานผมดื่มโุราด้วยนะครับอืเวลาผมเป็นลิซิโดงเนี่ยผมเพิ่งมารู้ว่าเวลาดื่มโุราเนี่ยมันทําให้เกิดการอักเสบครับผมต้องลางานบ่อยๆอืมคือเวลานั่งขอโทษนะนั่งได้แค่แก้มก้นไม่ซ้ายก็ขวานั่งเต็มไม่ได้เพราะอักเสบผมเป็นแบบกลีบมาไฟ เป็นแบบผีไฟทรมานมากนะครับผมอยากจะบอกว่าที่เขาบอกว่ายืนแล้วลมมันเย็นนั่นนะฮะอ่าครับอยากจะบอกว่าทุกท่านถ้ามีลูกบอกลูกบอกหลานเลยนะครับดื่มน้ําเยอะๆทานผักมากๆผักที่ปลอดสารพิษนะครับครับครับอ้าวเสร็จแล้วครับเพราะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้เราหลีกหนีจากการเป็นลิสีดวงเสร็จแล้วว่าจากลิสดวงธรรมดาครับมันลุกรามใหญ่โตไปเรื่อยๆครับผมจนอาการรุนแรง เพิ่งมาเป็นมีอาการรุนแรงเมื่อปีห้าสี่ครับเป็นยังไงบ้างครับคือคือการเป็นลิสิโดงของผมเนี่ยมันเป็นตั้งแต่ยี่สิบกว่าเนี่ยมันจะเป็นเป็นหายหายพอพอเรารู้ว่าทานทานเหล้าเนี่ยมันจะทําให้มีอาการเราก็หยุดผมก็เลิกเหล้าเลิก,ลก,ลก,ลกบุหรี่หมดตั้งอายุสามสิบแต่ใช่ว่าเราเลิกแล้วอาการอักเสบจะไม่มีนะครับมันก็ยังมีเป็นบางครั้งไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นเ,นเพราะอะไรการอักเสบเนี่ยพออักเสบปุ๊บเราก็ ไปทำง,งานไม่ได้ต้องลาง,งานสองสามวันนะจะซื้อพวกยาสอดนะฮะ uh huh. นะครับ,รบเสร็จแล้วพอช่วงที่ช่วงที่มันจะมีอาการหนักเนี่ยมันจะมีอาการลักษณะแบบเหมือนกับเราท้องเสียเราจะมีอาการเหมือนท้องเสียประมาณหนึ่งอาทิตย์คือ oh oh. ถ่ายบ่อยเสียเป็นอาทิตย์เลยเหรอฮะท้องเสียคือมันไม่ใช่ท้องเสียแบบเหลวนะฮะคือไม่ใช่เป็นน้ําโจกอ,อย่างเงี้ย uh huh. คือแบบเป็นเป็นของเหลวถ่ายถ่ายเหลว uh huh. ถ่ายเหลวเนี่ยแต่ว่ามัน เออผมจะถ่ายอยู่เนี่ยวันนึงเนี่ยนะฮะประมาณสี่ห้าครั้ง oh วันละนะครับเป็นอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเดียวฮะอาจารย์ครับเป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน,นะฮะปกติเป็นลิศสีดวงเนี่ยก็คือถ่ายจะแข็งนี่แสดงว่ารุนแรงมากอ๋อไม่อะะ่ะค่ะคือถ่ายเหลวก็ทําให้เป็นลิสีดวงได้เพราะมันเกิดการระคายเคืองอ๋อเออฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ถ่ายเหลวนะฮะก็พึงสังว,วรว่าอาจจะเป็นลิสีดวงขั้นรุนแรงอย่างของคุณ ววราได้ครับผมแต่แต่แต่ที่ผมพูดมาไม่ใช่ว่าไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ถ่ายแข็งนะหมายถึงว่าก่อนหน้าเนี่ยก็จนะเป็ลนลักษณะถ่ายแข็งคือเราไม่ทานน้าครับลักษณะถ่ายแข็งนะครับอย่างอย่างที่ผมเคยได้ยินมาว่าคนที่ไม่ทานน้าเนี่ยเวลาร่างกายมันต้องการน้ําเนี่ยมันไม่รู้แอบน้ําที่ไหนมันก็เอาน้ําจากอุจจาระเราเนี่ยครับเอาน้ําจากอุจจาระเราทําให้อุจจาระเราแข็ง มก็จะดูดซึมออกทางเส้นเลือดในลำไส้ใหญ่ตอนนี้ก่อนจะมาเกิดเหตุเนี่ยที่ที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็คืออย่างที่ว่าหล<อ>ังลจากนั้นหนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ตอนนี้ก็ถ่ายทุกวันเหมือนกันแต่ว่าถ่ายแบบกระปิดกระปอยฮะถ่ายเล็วฮะถ่ายเลีวแต่นิดหน่อยไม่เหมือนไม่เหมือนอาทิตย์แรกอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยนะครับจะถ่ายแบบกระปิดกระปอยแต่ปวดบอยใช่ครับอแต่เหลวนะฮะแต่เหลวไม่แข็งเสร็จแล้วผมก็ เออมีอาการแบบคือจะเบ่งให้มันออกเยอะอ่ะแต่เ<ช>บ่งไม่ได้ไม่ออกเบ่งแล้วมันมันมัน,ม,นมันถวงที่ทวารน,นะมันเหมือนมีอะไรแบบมันหนักๆตงถ่วงอยู่เงี้ยแล้วมันจะน่วงๆใช่ครับใช่ครับ,รบจะปวดแบบน่วงๆตรง,ตรง,ต,รงตรงทวารผมก็ไม่ไ่เบ่งแฟนบอกอ่าไปเบ่งผมก็ไม่เบ่งนะฮะเคยไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเอออย่างนี้อาจจะเป็นนิสิดดวงนะไปผ่าตัดไหม ผมบอกผมไม่ผ่าครับเพราะว่าถ้าเบิดผ่าเนี่ยผมเคยเห็นว่าคนที่ผ่าแล้วริบสเหลมกลับมาเป็นอีกผมก็เลยไม่ผ่าเสร็จแล้วอาการเนี่ยมันก็เป็นอยู่เงี้ยเรื่อยๆประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมีอาการเสียวแป๊ดด้วยนะครับที่ตรงตรงทวารเราฮะเสียวแป๊บมาเนี่ยผมก็ไม่เคยเป็นนะอาการนี้ผมก็เอ๊ะไม่ดีแล้วผมก็กลับไปหาคุณหมออีกมีก้อนเนื้ออยู่ในนั้นแล้วล่ะก็เป็นัดผ่าตัดเลยผ่าตัดเลยเพื่อจะพิสูจน์ว่ามันเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งใช่ครับพอตัดมาแล้วปรากฏว่า คุณหมอบอกว่าสองหรือสามระยะระยะที่สองหรือ,รรอสามแล้วผมก็เฉยเฉยผมบอกว่าเออคุณหมอผมคุณหมอ,อกลักวไหมผมไม่กลัวเป็นมะเร็งเนี่ยมันเหมือนกับโรคสามัญประจําบ้านใครๆก็เป็นได้<อ>นะครับใครๆก็เป็นได้เออจไมจิฉยใจ,ใจคุณเข้มแข็งจังเลยนะฮะผมไม่เฉยผมไม่กลัวเพราะว่าเพราะว่าโรคทุกโรคครับมันก็มัน โรคสามัญประจําบ้านนะใครๆก็เป็นได้บางทีคนไม่เป็นมะเร็งตายก่อนเราก็ยังมีเลยคุณหมออธิบายไหมครับว่าขั้นตอนการรักษาจะทํำยังไงต่อไปต้องผ่าตัดแล้วครับตอนนี้อผ่าตัดใหญ่เลยอบอกผมบอกอคุณหมอบอกว่ามันต้องอดอาหารนะฮะอ,อดอาหารเสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะผ่าตัดครับผมบอกรีบเลยอไม่รอช้าเลยครับผ่าตัดทําต้องทำใช้ใช้เคมีบําบัดอะไรไม่ไมะไม่ครับ ตัดอย่างเดียวครับพาตัดองมาก่อนเพื่อพาตัดมาผมก็อยู่ห้องไอซียูสองวันครับนะครับมัดผมแบบตาสังเลยกระดิกตัวไม่ได้เลยมีสายอะไรม่รเต็มไปหมดเลยนะครับเสร็จแล้วพอพอผมออกมาจากห้องไอซียูคุณหมอก็มาบอกว่าเออตัดออกมาเนี่ยเท่าลูกไข่ไก่ไข่ไก่เลยเท่าลูกไข่ไข่ไก่เลยเบอร์อะไรบอกไหมครับตรงทวารไม่ได้บอกฮะเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์ไม่ได้บอกลูกใหญ่มากเลยแล้วก็คุณหมอบอกว่าคว้านไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้รูดซิปปิดทวานแล้วไม่มีทวารแล้วนะครับแล้วก็ตัดลำไส้เนี่ยขึ้นไปอีกกี่เออผมจําไม่ได้แต่ว่ากลับมาต่อไม่ได้แล้วต้องถ่ายหน้าท้องอตลอดชีวิตผมบอกอ่ดีเนะไม่ต้องใช้ห้องน้ําเลยเออเออมันก็ดีอย่างึลย่ะไม่ต้องใช้ห้องน้ำเราเนะไ,ไปไหนไม่ต้องห่วงเนี่ยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นต้องอมีกระเป๋าโดเรมอนไม่ต้องนะ ไม่ฮะมีกระเป,เป๋าไม่ใช่โดเรมอน <laughs> อันนี้เปิดออกเมื่อเวลาจําเป็นเอเอคือคือจิตใจของคุณวีระดีมากครับแต่ก็คือตัดแล้วหายเลยไหมตัดแล้วก็คือว่าคุณหมอจะนัดบอกว่าเอออันนี้ตัดแล้วนะคุณหมอบอกว่าคุณวีระโชคดีนะอชิ้นใหญ่ที่เรามาตรวจเนี่ยเป็นแค่ระยะที่หนึ่งเองครับโชคดีจากที่ไปตรวจดูชิ้นเล็กๆนะว่าสองหรือสามแต่พอราดชิ้นใหญ่ทีหนึ่งอ้อระยะที่หนึ่งก็ เสร็จแล้วก็นัดอีกสามเดือนให้ผมไปหาคุณหมอที่ทําเกี่ยวกับเทมีบําบัดครับนะฮก็นัดอีกสามเดือนหลังจากสามเดือนผมก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็เจาะเลือดต้องเจาะเลือดก่อนในะช่าชั่งน้ําหนักอะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วดูผลปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าคุณวีละตอนที่ผ่าตาดนะัดมีค่าของมะเร็งอ่ะเจ็ดอ่าฮะมีค่าอยู่ที่เจ็ดนะครับเสร็จแล้วหลังหลังหลังจากเอกชูเมอร์มาร์เกอร์นะฮะพอพอมาเจาะนี่มาดูปุ๊บเหลือแค่สอง คุณเวลาไม่ต้องให้คีโมไม่ต้องใช้แสง uh huh. นะผมก็ผมก็ตั้งใจผมจริงผมนึกในใจนะฮะถ้าคุณหมอให้ผมก็ไม่เอาเ uh huh. พราะผมเคยได้ยินอาจารย์เคยพูดว่าการให้คีโมหรือหรือเคมีบําบัดเนี่ยมันมีมันมันดาบสองคนมนะฮะมันไปฆ่าเซลล์ที่ดีด้วย uh huh. แล้วก็เซลล์ร้ายด้วยเพราะฉะนั้นร่างกายเราก็จะวิบนะเมื่อร่างกายเราวิบในนี้เราจะทาอะไรมันก็จะ ลำบากกว่าจะฟื้นมาต้องใช้เวลาแล้วแล้วตอนนี้ที่เป็นเนี่ยเขาบอกว่าวิรทานทานแบบไหนฮะก็ทานผมทานผมทานครั้งละสองแล้วก็ทําทานน้ํามังคุดด้วยครั้งละสองเม็ดสองแคปซูลครับวันละสามเวลาวันละสาเวลาแล้วก็ร้องกับน้ำมังคุดด้วยน้ามังคุดนี่บางทีผมก็เ คือทานหนึ่งหนึ่งซองเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยผมอาจจะดื่มทีเดียวหรือว่าแบ่งดื่มแบ่งดื่มแต่วันละหนึ่งหนึ่งซองแล้วก็แล้วก็ทานแคปซูลด้วยตอนนั้นเนี่ยเป็นขั้นที่หนึ่งอยู่ครับถูกไหมฮะครับนี่ทานมานานแค่ไหนแล้วครับตั้งแต่เดือนตุลาครับตั้งแต่เดือนตุลาก็ประมาณหกเดือนครับเกือบหกเดือนได้ผมผมเลียนถามว่าอย่างคนที่เป็นมะเร็งอย่างนี้เนี่ยทานเข้าไปแล้วมันจะไปช่วยทําอะไรกับร่างกาย เพราะว่าจริงๆแล้วยังเหลือคือเหลือความเป็นค่าของมะเร็งอยู่เล็กน้อยที่ยังคือผมผมเชื่อว่าเซลล์มะเร็งมันคงเอาออกไม่หมดอ่ะครับนะฮะโอกาสที่ร่างกายของเราเมื่ออ่อนแอมันก็จะลามปามข้นไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะกลับมาใหม่ที่เราเรีย r r e นะครับครับแคปซูลของเราสิ่งที่ชัดเจนที่สุดการทดสอบของเราก็พบว่ามันไป เอาอีกแล้วนะฮะที่งงอีกแล้วนะฮะเพิ่มเพิ่มเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า th 1 7ครับนะครับสูงมากเลยเพิ่ม th 1 7สูงมากแล้วก็เพิ่ม th 1ครับก็สองเท่านะครับข้อมูลในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาในศตวรรษใน545ปีที่ผ่านมาเป็นที่ยืนยันว่า th 1 7ในร่างกายของเราเนี่ยสามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ หนึ่งร้ออนะครับหนึ่งร้อยเปราจริงๆก็ทดสอบกับหนูนะฮะแล้วก็มีความพยายามอย่างยิ่งที่สร้างที1 7สิบเจ็ดขึ้นมาเพราะที1 7สิบเจ็ดขึ้นมาโดยการเอาจีนมนุษย์เนี่ยฝังเข้าไปในแบคทีเรียหรือเชื้อราแล้วให้แบคทีเรียเชื้อราเนี่ยมันขยายตัวอย่างรวดเร็วเพื่อจะสร้างที1 7สิบเจ็ดหลังจากนั้นก็ทำทีเอสิบเจ็ดให้มันบริสุทธิ์แล้วก็ทําเป็นวัคซีนหรือเป็นยารักษามะเร็งซึ่งช่วงระยะเวลาเนี่ยต้องใช้สามปีถึงห้าปี นะครับคนที่ทำวิจัยเรื่องนี้อ,อยู่ที่เท็กซัสแล้วก็ได้รางวัลรับรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นไปในปีนั้นไปนะครับ,รบแต่สิ่งที่เราเราพบด้วยความประหลาดใจก็คือว่าจริงๆไม่ได้ความประหลาดใจด้วยความดีใจก็คือว่าเราเองเราให้คนกินขีดสีแคปซูลต,ต่อวันร่างกายของเราสร้างทีเอสสิบเจ็ดขึ้นมาห้าเท่าในเวลาสิบห้าวันทั่วไปทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดนะฮะก็มหมดก็ ที่ที่เข้าไปในห้องแลับเรานะฮะให้กินสีแคปซูลต่อวันเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ที่อเมริกาเขาพยายามที่จะเพาะทีเอสสให้ออกมาให้คนใช้เป็นยาซึ่งใช้เวลาผมว่ากว่าจะเสร็จเนี่ยก็คง3ปี5ปีแล้วก็คงแพงมากมายมหาศาลครเขาเรากิน4ีแคปซูลต่อวัน t ีเอสเพิ่มขึ้นมา500%ในวันที่สิ ผมอยากจะเรียนว่าไอ้ข้อมูลที่เราพบอยู่ตรงนี้นะครับม,มันทำให้เรามีความมั่นใจมากว่าสิ่งที่เราให้ผู้บริโภคได้ใช้ไปเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตครับมันไม่เพียงยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับปัจจุบันนี้แต่เนื่องจากว่ามันเป็นผิดทงเสร,ริมอาหารเราพูดได้แต่เพียงว่าเราเพิ่มชีวิตชีวิตให้กับเวลานะฮะโปรดฟังให้ดีนะนึกตามไปนะเพิ่มชีวิตให้กับเวลา แล้วเราเริ่มเพิ่มเวลาให้กับชีวิตและเราเนรมิตชีวิตให้ใหม่ครับเออขอเชิญประมือให้อาจารย์หน่อยครับเดี๋ยวคุณวิลาวันที่11อจะไปตรวจครับผมนะครับยังไงฝากกลับมาคุยกันอีกครั้งได้ไหมฮะได้ครับขอบพระคุณมากครับคุณวิลาครับเอาละ